โผล่ออกมาน่านนครสกายวอล์กปุ๊บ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 ดูบรรยากาศเมืองน่าน วิวทิวทัศน์ระหว่างทาง โอ้ยมาหาเป็นเขยน่านก่อน อ่าครับผม ไปเราไปต่อไว้เจอกัน ถนนหมายเลขสาม บรรยากาศ ครับผมบาหลีน่าน อย่างนี้ มีการ โอ้โหลดสลิงบอกล้านำดอก <laughs> อืมบกล้าอืม อืมชาวบ้านอุโมงค์ ครับผม เราจะไป อืมมีหลายที่ให้ อืม จะขึ้น ก็ มีนี่พระหัตถ์ มิติใหม่การทำงานเออ นี่ก็นั่งได้เฉยถ่ายรูปวิว ตกแต่งออกมาสวยก็คงใจนั่น อืม <coughs> บางบานเวียดนาม
คิวที่เจ็ดสิบเก้าค่ะเจ็ดสิบเก้า
อืม อืม โอ้ บอนนั่น อืม โรงเรียนหัดพระเจ้า อืมโอ้ โอ้สิ่ง ไม่เท่าไหร่ <laughs> ครับเบื้องต้นถนน I love you เรา มาถึงแล้ว I love you นี่ครับ I love you ตรงไหน เราออกไม่เอ่ย อืม I love you I love you so much บรรยากาศ อือหือ
ขึ้นมา โอเค ลุกขึ้นมา ไปเร็วใครอยากทำอะไรไปเลย ใครอยากทำอะไรทำ
อืม โอ้
นะเชิญมาต่อหลัง ต่อหลังป้ารัตทีละคน โอเคทำท่าเลย
อืม หมายเลขสามครับ บรรยากาศ ชิวๆเราก็จะมาถึงแล้ว
กระโดดไหมกระโดดไหม
อืม ชิวชิวหมายเลขสามเดี๋ยวจะไปอีกทีหนึ่ง พร้อมจะไปทีหนึ่ง
ฝั่งนู้นไม่เกี่ยวกับเรา มีรถอะสวย มีรถสวยด้วย เออสามคันโอเค ชนลวด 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 ชนลวด
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ช่วงเขาเหวี่ยงมาต้องระวังช่วงรถเขาเหวี่ยง แล้วก็จะเหวี่ยงมาพอดี
โอ้ยลวด
ถนนหมายเลขสาม ที่ใครไปหากันครับผม
ไปกระบังสิ
หมายเลขสาม มาครับผม ป้ายเราไม่ได้ถ่ายหรอกถ่ายแต่ถนนหมายเลขสามเอาตัวนี้ ใครมาก็ต้องถ่าย จู้โดดปั๊บ สวัสดีจากโค้งพับผ้าน่านนี่ครับผมโค้งพับผ้า จุดเช็ค อืมอันหนึ่งโอ้โหบรรยากาศ โค้งพับผ้า ก่อนจะไปถึงบ่อเกลือสปัน หุบเขาสปันมาถึงแล้วเรา บรรยากาศ โอ้โห เลาะริมเขา ที่พัก อืมนะอยู่เวลาคาเฟ่ เดี๋ยวค่อยไป สปัน ถึงแล้ว รีวิวห้องพักฉบับมินิมอล เรามาพักที่สปัน กันราคาเบาๆ พอนอนเฉยไม่มีแอร์แต่อากาศน่าจะเย็นตอนนี้ก็อากาศเย็นแล้ว ห้องพัก นี่ครับผม มีเตียงมีที่นอน ปุ๊บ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 แล้วนี่ก็ห้องน้ำ แต่จุดสำคัญออกไป ว่ามีเตียงให้ดู ครับที่พบงชงดิวชงดอยโอ้ยบรรยากาศ ไม่มาไม่รู้สปัน นี่ที่นอนเรา ในสุดก็ถึงแล้วสปัน บรรยากาศโอ้นอนดู เออ no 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 บรรยากาศดู คอนเทนต์นี่ครับรถเรามาพามาถึง วิวบรรยากาศกินข้าวซอยกัน วิวบรรยากาศโอ้โห วิวบรรยากาศลงเขาแล้ว บรรยากาศกินข้าวซอย ดูวิว บ้าน ไอ้นี่ขึ้นอยู่กับบ่อเกลือหรือสปันเนี่ยครับผม
ของเรายังอยู่บ่อเกลืออยู่ค่ะ
อยู่บ่อเกลืออืม
ตรงนี้เราเป็นเขตบ่อเกลืออยู่
แต่บ้านห้วยบ้านเนาะ ดูกับลืมกัด ท่ามกลางบรรยากาศ เดี๋ยวดึงด่างกันไหมครับผม เดี๋ยวดึงด่างก็จะ <laughs> บุบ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  นู่น เดินเรียงด่างภูเขา บ่อเกลือสินเธาว์ภูเขา อ่า
แอมมองอะไรครับ
อืมบ่อเกลือ อืม เอาเรือเดินข้ามสะพานก่อน ลืม อืมเลาะดู ริมทางก่อนใครจะเข้าบ่อเกลือ ริมทาง โอ้ น้ำที่ไปทำเกลือเนี่ย โอ้เดี๋ยวว่าน้ำนี่นะ อะไร อือ ฝั่งหนึ่งหมู่บ้านบ่อเกลือ นี่จะเป็นชุมชนบ่อเกลือณริมธารบ่อเกลือ บ้านเทากัน สะพาน สวัสดีบ่อเกลือ บ่อเกลือโบราณ ขึ้นเหยียบปากบ่อบ่อเกลือแปดร้อยปี ดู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 ป๊าดมาลึกแท้ อืมบ่อเกลือครับผม
ห่อละห้าสิบบาทจ้าข้าวเกรียบดอกเกลือในกล่อง เมนูเกลือก็จะมีอยู่ที่นี่นะคะนี่อเมริกาโน่ดอกเกลืออะไรอย่างนี้นะคะถ้าอยากลองชิมนะคะ
นี่ครับบ่อเกลือ
วันนี้ร้านปิดคนชงไปในเมือง
กาแฟดอกเกลือ อ้าวคุณชงไม่อยู่อีกแล้ว
อุตส่าห์ฝากมาชิมก็ไม่ได้ชิมอีก
อืม
มาปีหน้า
บ่อเกลือ
ใจดีจังมาตั้งปีหน้า เขาบอกว่าต้องให้ไกด์พามาพรุ่งนี้จะได้ชิม
เออมามาวันนี้จะลงตรงไหนจ๊ะฮะวันนี้จะลงตรงไหนลง หมายเลขสามเลขสามก็ ลงเลขสามละ
อืม บรรยากาศ บ่อเกลือ ขายของ ลงต้มเกลือโอ้ ต้มโอ้ยต้มทิ้งไว้ทั้งคืนไหมเนะครับผม
ต้มห้าหกชั่วโมง
อืม เอาน้ำจากบ่อนี่เลยเหรอครับผม ที่เดียวกันหมดแถวนี้ อืมขอบคุณครับ ลงต้มเกลือ อืม โอ้ยลืมเก็บบรรยากาศ ภาพ อืม ณหยุดเวลาคาเฟ่
ถ้าเป็นหน้าข้าว
บรรยากาศ
ตอนข้าวออกรวงนะ
บ้านสจากบ้านสปัน
เราที่บ้านก็เราคือมาดูแค่นี้ใช่ไหมเราก็หมดละ
ครับ จะมีก็อาจจะไปเดินดูตรงสะพานนะ มันจะมีซอยเลี้ยว ไปวิ่งสายใน
อ๋อเราเราเข้าเหมือน อันนี้วันเวหมดใช่ไหมหรือไม่
สวนได้
อ๋อวันเวมาเราเอาไปออกทางนู้น
ไม่ฮะสวนสวนลงได้
อ๋อลงตามเดิม
ครับ ทีนี้ถ้าเราจะไปสะพานนู้นเออเมื่อกี้มันจะมีซอยเลี้ยว ล็อก
บรรยากาศ หยุดเวลาคาเฟ่คลิปสอง
อย่างอย่างวัดเนี่ยเมื่อกี้จากสะพานอะไรเขาสร้างวัดให้
วัดวัดสะพานบนนู้น
อืม เออ
พระทองผักตัวนึง
คือเขาไม่ได้หาผลประโยชน์ในนี้นะคุณว่าอย่างนั้น นะ
พระที่เราไป
น้อยหยุดเวลา
ช่วงช่วงหน้าท่องเที่ยว
เอาแค่นี้พอละ
อืม
ได้ค่ะอ๋อมันมีราวบันได
เดินมาดูไม่ไหวเดี๋ยวให้แอปถ่ายแล้ว
อืม โอ้มุมสูง หยุดเวลาคาเฟ่ มุมมหาชน บรรยากาศสปันอีกรอบ หมู่บ้านสปัน ป้าดที่พักมีเป็นร้อยเป็นพัน หยุดเวลาคาเฟ่ บรรยากาศเดินเข้าไป จากคน มีพบให้เดินทาง ที่กาแฟ อืม อืม ใช้เวลาการหยุดเวลาคาเฟ่มาก
Um, can you do the double thing? Is that what you did? Oh, oh, you will see your face? Oh, okay. Sorry, sorry. Okay. I didn't know you were.
มองจากทางล่างไปทางบน สปัน ความสวยงาม โอ้ หมู่บ้านสปัน ขึ้นไปนี่วัดสปัน แล้วก็หยุดเวลาคาเฟ่ ดูบรรยากาศล้อมรอบจากข้างล่างขึ้นข้างบน ห้องพักเยอะมาก ว่าแต่คุณปีนขึ้นไปถึง จากสะพาน ไม่ใช่สะพานโอโซนนะครับ สะพาน สะพานร่วมใจสามัคคี มาล้อมรอบ ครับ ล้อมรอบไปโดยภูเขา หมู่บ้าน สปัน โอ้ ซอกหานี่เยอะจริงถ้าเราจะมานอน เยอะได้ใจไม่ต้องห่วงว่าไม่มีที่นอน มีเป็นร้อยพันพันว่าจะหาได้ทุกที่ ดูความสวยงาม แหล่งโอโซนชั้นดีที่สปัน บรรยากาศครับผม สะพานสปัน โอ้ ดูสวย <coughs> โอ้ มีที่นั่งกินด้วยที่นี่ นั่งชมบรรยากาศสปันน้ำไหล โอ้ หมู่บ้านสปันเห็นไหมครับผม ความสวยงาม ธรรมชาติบอกได้ว่าสวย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  สูดอากาศเมฆหมอกเมืองสปันตอนเช้า โอ้บรรยากาศดูดี หน้าสะพานโอโซน แหล่งโอโซนดีที่สุด ต้องที่สปัน ก็มาถึงแล้ว นอนพักได้คืน ความสวยงาม หมอกยามเช้าเต็มฟุ้งไปหมด โอ้โหสปัน จ๋า ตอนเช้าเกือบแปดโมง หมอกหนาคุ้มเราเดินทางกันต่อแล้ว มอเตอร์ไซค์คู่ใจเราไปต่อที่ไหนค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง หลงรักแล้วล่ะการขี่มอเตอร์ไซค์ ครับสะพานโอโซนที่ดีที่สุด ดูหมอกคุ้ม อืมน้ำจากสะพานเลยเอ่ย ป้าลาทีสปันแล้วจะกลับมาใหม่ เมฆหมอกนะจุดชมวิวหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าโอ้โห ภูเขา บอกว่าสวยงามมากแต่แดดร้อน โอ้เห็นเมฆหมอก จุดชมวิวหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า ถ่ายรูปออกมาไม่เห็นดำแน่นอนณจุดชมวิวหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า ภูเขาซับซ้อน เมฆหมอกเต็มอยู่ พื้นล่างน่าจะบ่อเกลือมั้งตรงนั้น ที่พื้น เมฆหมอกเต็มณจุดชมวิวถนนลอยฟ้า โอ้โห ไร่ข้าวโพดแล้วคน ไปแบกข้าวโพดกันมา วิวบรรยากาศ ภูเขา สวัสดีครับ ถนนลอยฟ้าที่ใครขันขานนามมานี่ครับผม โอ้ แบกข้าวโพดกันบ่ นะครับผมแบกข้าวโพด คักเทวะ โอ้ อืม <sighs> วัดภูเก็ต ปัว ที่ใครๆก็มากันครับผม กระซิบนอกที่เมืองน่าน เรามาชมบรรยากาศ เดี๋ยวลองไว้กัน พื้นที่นาของวัด ปวดหูหูอื้อลง ท้องทุ่งนาวัดภูเก็ต โอ้ โอ้ <coughs> ท้องทุ่งนา เด็กลูกเสือ เดินทางไกลกัน เพื่อปัวเออ วัดภูเก็ตอำเภอปัวยังไงก็มาถึงแล้ว มาครั้งที่แล้วมาไม่ถึง ที่พักโฮมสเตย์ก็เยอะ ที่พักนี่ก็น่าพัก บ้านนา นี่อีกคลิปหนึ่งจากวัดภูเก็ต ที่ดูสวยงามจากอำเภอปัว บุญนา มาวัดภูเก็ตครับผม ร่วมทำบุญหน่อย กราบขอพร สวนตุง เต็มหมดแล้วมั้งเนี่ย ตุงเงินตุงทองทั้งนั้น ท้องทุ่งนาอำเภอปัว ดูเบสแคมป์ ความสวยงาม